ค่ะ ได้ ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ 4:30เพราะว่ายีนี้ก็ทำงานประจำไปด้วยเนาะก็กลายเป็นว่าเราต้อง งานบ่แล้วก็บ่ได้มาค่ะเพื่อนๆเนาะจะขอบคุณมากจะขอบคุณมากมายนะคะสู้ๆนะคะ คุณผ่องศรีเดี๋ยวกับพานจากพี่น้องอบอุ่นอบอุ่นคุณผ่องศรีเนาะบ้านคุณผ่องศรีอ่ะมีเพื่อนๆเยอะอบอุ่นจ้ะพี่น้องเนาะพี่น้อง เลิกงานเมื่อไหร่ก็ค่อยไปไล่ตอบคอมเมนต์ค่ะพี่น้องเนาะจากคุณผ่องศรีสวัสดีคุณนิ ก็ไลฟ์กันมาเรื่อยๆแต่คุณผ่องศรีเขาก็มีหยุดอยู่ช่วงหนึ่งค่ะพี่น้อง หยุดน่าจะหลาย หลายวันเป็นอาทิตย์เลยค่ะพี่น้องเพื่อนก็ได้กลับไปเฮ็ดใหม่ค่ะเพื่อนๆเนาะมาให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะก็ พอท่านได้ผ่านก็ขอให้ผ่านไวๆเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใครผ่านแล้วก็น้องให้กำลังใจกันเนาะจากเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้าส่งค่ะพี่น้องส่งเดินทางปลอดภัยค่ะคุณนิชาลีนะคะ ก็ผ่านทั้งหมดเลยค่ะคุณ ผักผ่องศรี ไม่ไลค์ก็ได้ค่ะไม่ไลค์เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่ามายืนยันตัวตนเพื่อนเนาะช่วงเวลา 2 ทุ่มช่วงเก่าที่เยนิดไลฟ์นะ เขาก็ไปหาเพื่อนเขามากกว่าก็เลย บอมีหมูค่ะเพื่อนๆค่ะคุณผ่องศรีบอกว่ายินดีจ้า จ้าเนาะค่ะ จับมือกันไปเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเนาะ จากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ จ้าเดี๋ยวนี้นี่ก็จะขอตัวลงแล้วนะเพื่อนค่ะเพื่อนๆเนาะขอบคุณทุกคนทักทายกันจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาทักทายไล่ยืนยันตัวตนค่ะพี่น้อง40 นาทีเนาะ มาแวะทักทายกันแล้วก็ไปทำงานกันก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะติดงานกันทั้งนั้นก็ช่วงวันจันทร์เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็น่าจะทำงานกันชมพูไปดูตรงไหน <laughs> คิดถึงชมพูไปดูตรงไหนเขาจะขึ้นให้เรา ตรงเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาตทำธุระก่อนจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณคุณนันนะคะค่ะเดินทางปลอดภัยนะทักทายได้นะคะ มีคนเข้ามาบ่เนาะพี่น้อง บรรยากาศวันนี้ก็ยังบ่มีแดดพี่น้องบ่กล้าซักผ้าเลยมื้อนี้ ตัวตนแล้วก็จะ ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเนาะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปก็เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ไปสิรับ สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์เพื่อนๆน่าจะทำงานกันได้ก็เหมือนกับคนที่ผ่านทั่วไปนั่นแหละค่ะ คุณพอง จ้ะคือทุกอย่างคือผ่านหมดแล้วไง ก็คือเหมือนที่แรกเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะเห็นใช่ไหมว่าเราสร้างนาทีได้เท่าไหร่แล้ว แต่มันไม่เห็นแล้วเขาเปลี่ยนให้เราหมดคือไม่เห็นเลยจ้ะกี่อันละตรงที่เราจะกดเข้าไปสร้างรายได้นั่นแหละ ตรงนั้นแหละเขาจะเรียงอยู่ตรงนั้นเลยจ้ะ เขาจะเรียงอยู่ตรงนั้นให้เราตั้งเลย ส่งงานเข้าจ้ะเพื่อนๆเนาะ อันทายจะอยู่ในลานนะคะเพื่อนๆเนาะ มาจากสีทายอย่าง สวัสดีวันจันทร์เด้อจ้าพี่น้องผู้ใดไปเฮ็ดงานก็ขอให้มีความสุขกันหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาไม่มาทุกวันก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเยนิดก็เลือกที่จะมาเพราะว่าอยากมาเจอเพื่อนอะไรประมาณนี้พูดคุยทักทายกันอ่ะเปิดค่าการเอ้ยวันๆไม่รู้จะลงอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ออกนอกสถานที่ที่ไปเที่ยวไปอะไรเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็อยู่กับห้องทำตกลิ้นค่ะพี่น้องฝนตกลิ้นจ้าค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะ ฝนตกลิ้นคึมๆคือเก่าค่ะเพื่อนๆเอ้ยวันๆไม่รู้จะลงอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ออกนอกสถานที่ที่ไปเที่ยวไปอะไรเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็อยู่กับห้องทำไม่รู้ว่าจะเอาคลิปอะไรลงแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะเราต้องหาคลิปมาลงนะเพื่อนๆเนาะ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยมี ทักทายกันได้นะจ๊ะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า40 นาทีค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ไลฟ์40 นาทีเนาะจะเพื่อนๆเนาะ ฝนตกลิ้นพี่น้องฝนตกลิ้นย่ำบ่ายๆมา3 โมง 4 โมงตกทุกวันเหมือนกับพี่น้องแต่ว่าช่วงเช้าอ่ะเพราะเน็ตก็เฮ็ดไปคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยมีกับเขา เท่าไหร่เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ลงไปจ้ะพี่น้องลงไปเนาะทุกคนส่งสติกเกอร์รูปหัวใจรูปดอกไม้มากนะพี่น้องส่งงานก่อนนะคะค่ะขอบคุณคุณนิชาลีค่ะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณที่มาแวะทักทายเด้อจ้ะพี่หมดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆเนาะดีใจมากมายเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่น้องเนาะขอบคุณ คุณ ค่ะจีได้ไปเก็บภาพเก็บหยังเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คอนเทนต์อะไรก็บ่ค่อยมีค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าทำงานแต่ในห้องนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ บ่ได้อยู่บ้าน เข้ามาทักทายได้นะจ๊ะเพื่อนๆเนาะวันนี้มายืนยันตัวตน40 นาทีค่ะมาสายในจักหน่อยด้วยจ้ะมื้อนี้มาสายเพราะว่า ค่ะจีได้ไปเก็บภาพเก็บหยังเนาะพี่น้องเนาะกะ คอนเทนต์อะไรก็บ่ค่อยมีค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าทำงานแต่ในห้องนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ บ่ได้อยู่บ้านลิ้นแล้ว ค่ะทักทายกันทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะคุณ ทางนี้ก็คึ้มค่ะลินเหมือนกันล่ะเขาถึงก็ดีขึ้นค่ะคุณผองเนาะอยู่ที่ตัวเราค่ะที่จริงก็เดือนอาทิตย์ละ2 วันก็ได้ค่ะ เอาวันที่เราสะดวก สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะจ๊ะพี่น้องภาคใดฝนตกเนี่ยเนาะเอ้ยน้ำท่วมเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง คุณผ่องศรีทำงานอยู่เนาะทำงานอยากให้มีความสุขเด้อจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานก็บ่ว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องก็ทำงานไปเด้อ คุณนะถ่ายคลิปค่ะพี่น้องก็กลับมาก็ได้กลายว่าเป็นสายก็เฮ็ดงานบ้านบ่ทันค่ะ เนาะจากคุณผ่องศรีทักทายนะคะกินอะไรคะทำงานอยู่ใช่ไหม จ้ะคุณผ่องทำงานอยู่เนาะจ้ะทักทายจ้ะพี่น้องทักทาย วันนี้มาสายปกติก็จะมาประมาณ3:30เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณมากๆนะคะ จากเมื่อนี้คุณซื้อก็ตอนนี้ลินอยู่เนาะ คุณแป้งฝุ่นก็อยู่จังหวัดเดียวกับยายนิดนั่นแหละแต่ว่าอยู่คนละพื้นที่ บอกคึมแต่ของยายนิดเริ่มลินแล้วเนาะพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะ ถึงก็ดีขึ้นค่ะคุณผองเนาะอยู่ที่ตัวเราค่ะที่จริงก็เดือนอาทิตย์ละ2 วันก็ได้ค่ะ เอาวันที่เราสะดวก2 ทุ่มเลยแต่ว่า6 โมงนี่คุณหมอก็กลับแล้วเนาะก็เราก็เริ่มเก็บของอบของเก็บงานของสี่เหลี่ยมทำงานน่าจะเพื่อนๆเนาะ ก็ถ่ายออกไปบางที่ฝนตกกับถ่ายหน้าถนนนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ค่ะคุณผ่องศรีบอกว่ายินดีจ้า จ้าเนาะค่ะ จับมือกันไปเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก็ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายได้นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า คุณอยู่จ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อจ้าพี่น้องเนาะค่ะคุณคนไกลบ้านก็เฮ็ดงานให้มีความสุขเด้อจ้าพี่น้องทำงานอย่าเฮ็ดไปคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยมีกับเขา เท่าไหร่เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ลงไปจ้ะพี่น้องลงไปเนาะทุกคนโมงครึ่งแล้วอันเช้ามากอะไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังพี่น้องถ่ายไปถ่ายมากกับกลับเขาที่พัก บ่ทันค่ะเพื่อนๆก็มาทำงานบ้านไปด้วยเนาะตัวตนแล้วก็จะ ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเนาะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปก็เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พอดียายนิดก็ขออนุญาต ค่ะจีได้ไปเก็บภาพเก็บหยังเนาะพี่น้องเนาะกะ คอนเทนต์อะไรก็บ่ค่อยมีค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าทำงานแต่ในห้องนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ บ่ได้อยู่บ้าน ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ใจค่ะพี่น้องอ่ะคุณนันสวัสดีเพื่อนๆทุกคนในห้องนะคะคุณนันมาทักทายจากพี่น้องเนาะมาไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะคุณนันอ่ะขอพี่น้อง ใครผ่านแล้วก็ขอให้ปังๆเด้อจ้าค่ะ จ้าเราเจอกันทุกวันจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจ้าเพื่อนๆเนาะ ฝนตกลิ้นพี่น้องฝนตกลิ้นย่ำบ่ายๆมา3 โมง 4 โมงตกทุกวันเหมือนจ้าพี่น้องแต่ว่าช่วงเช้าอ่ะเพราะท่านเด็กตกอ่ะเพิ่นก็เลิกไล่พอดีค่ะเพื่อนๆทักทายกันได้จ้า คอมเมนต์หนึ่งคือว่าทุกอย่างก็เหมือนคนที่เขาผ่านกันทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าเขาเปิดให้หมดนะคะพี่น้องเนาะก็ วิ่งรับโทรศัพท์เมื่อกี้ สวัสดีค่ะ คุณอ้อยทิพย์ คุณอ้อยทิพย์ สวัสดีคุณคนไกลบ้านนะคะ คุณอ้อยทิพย์สวัสดีค่ะ คุณนันจ้าค่ะ โอ้ยยินดีกับศิลับพี่น้องเอ้ย